กดถ่ายคลิปทำไมต้องหน้าแดง
เขายังไม่พร้อม
อันนี้คือ
จะวาดโครงทรงผม
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ที่ถ่ายอยู่คือคืนก่อนที่จะถ่ายคลิป มันออกมาเป็นลักษณะแบบไหนคือก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนก็น่าจะเห็นคลิปแล้วแหละ แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ผมนารุโตะฮะ ไม่พูดอะไรสักหน่อยนะคะ
ชื่นชอบในผลงานนี้ไหมครับ
เขาว่าได้อยู่นะ
หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยได้นะเนี่ยเราก็เป็นนาโตะได้เนี่ย รอบหน้าเธอคอสเป็นนารุโตะดีกว่า คอสอย่างนี้เลย เท่เลย เธอต้องออกกำลังกายแล้วแหละสภาพนี้เธอต้องแบบฟิตหุ่น
นารุโตะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเป็นโคโนฮะ
โฮคังเงะ โคโนฮะชื่อหมู่บ้าน นารุโตะใช้เวลากี่ปีกลายเป็นหมู่บ้านเนี่ย
ผมยาวมาก
โนเนียก็วนอยู่แถบนั้นนานมากเลยนะ โนเนียต้องการอะไรหรือเปล่า
ซึ่งมองไม่เห็นเลยตอนนี้ พี่บอล ความข้าวลูกทำไม
แย่ละ ขอโทษครับ ขอโทษครับโนเนีย อ้าว กินเฉย อยู่ในถาดตั้งนานไม่กิน เอ้ย เทให้ตั้งแต่เย็นไม่กินข้าว พอข้าวหกปุ๊บ กินเฉย
เอ้า เขาถามว่าได้หรือยัง
เออ
ได้หรือยังผมหน้ามาตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วมันเข้าตา
ฮะ ตัดโดนผมตัวเองเหรอ โดนจริงเหรอ ไม่ทุ่มเทอ่ะ
ดีนะปอยเดียวอ่ะ
เศร้าจัดอ่ะ กล้องเนี่ยกับแบบฟิล์มโบราณ ฟุ้งแบบฟุ้งเบลอร์อ่ะ เหมือนใส่ฟิลเตอร์ บรรยากาศแบบใส่เพลงญี่ปุ่นเข้าไปนะ นี่ ใส่เพลงแบบญี่ปุ่นเข้าไป
เขาสวยเลยใช่ไหม
บ้านนี้ก็ใกล้เคียงกันเนี่ยแบบบรรยากาศ โอ้โหแบบ
เดี๋ยวคำตอบเขาล่ะ
อ่ะฮะ
คำตอบเขาล่ะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
เขาสวยเลยใช่ไหม
เนี่ยเขาว่าบ้านอะบรรยากาศทั้งหมดเนี่ย กับแสงอะ
นี่มา
โอ้ ญี่ปุ่นจ๋าญี่ปุ่นจริง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ
อุ้ย คิมิโนโตะมากเลยอะ
ตัวอะไรนะที่มีข้างหน้าอย่างเงี้ย
นารุโตะ
เอออะไรใช่ไหม
ใช่
ก็ได้แต่งเป็นนารุโตะ
นารุโตะ โอ้โหยิ่งออกแดดใช่
ใช่ เฮ้ย
แน่ถ้าใครรู้สึกรำคาญทำไมมันดูแบบมีฟิลเตอร์จังเลย อันนี้ต้องขออภัยนะครับ น่าจะเป็นที่ฟิล์มแปะกล้องครับ ก็ถือว่า
แต่มูดมันสวยนะสวยมากอะ
เป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราจะ
ยังไม่ได้เข้าฉากเลย
ไปถ่ายกันแถบนี้นะฮะ ก็แบบเมื่อวานตอนขับรถผ่านแบบ feel สวยมาก ของโดนคางอ่ะ ตอนนี้ 10:11 นาทีตอนแรกตั้งใจว่า 10 โมงจะถ่ายเสร็จลุกลี้ลุกลนหน่อยงานไวก็ไม่รู้ว่าภาพออกมาจะเป็นยังไงเหมือนกันพยายามเค้นในหัวอยู่ว่ามันน่าจะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปลองตัดแล้วก็ทำ CG หวังว่ามันจะออกมาดีไม่มีเวลาเพราะว่าใช้เวลาเยอะกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันจากนี้ต้องกลับกรุงเทพตอนนี้ 10:10 นาทีเพิ่งถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเราเดินทางกลับกทมกันดูว่าจะถึงกี่โมงไปกันเลย 3 ทุ่มครึ่งถึงบ้านแล้ว จริงๆมันควรจะถึงตั้งแต่ประมาณ ทุ่ม 50ก็แวะไปที่ทารอนมานะพร้อมเดี๋ยวลงคลิปแล้วก็ตัดกันต่อเดี๋ยวหมอกายภาพว่านั่งหลังไม่ตกโอเคครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการตัดต่อนะครับตอนแรกก็จะเป็นการที่เอา footage เรียงกันแล้วก็เอาไปทำ CG ก็ถือว่าออกมาดีกว่าที่คิดมั้งนะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบไวๆแล้วกัน พอเห็นคลิปแล้วรู้สึกไงบ้าง
สนุกดี
คือจริงๆอ่ะมันอาจจะจบแปลกๆไปหน่อย แปลกตรงที่ว่าแบบแม่มาเป็นแสงอุษาแล้วก็มันเหมือนจะต้องแบบมีต่ออะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้มีต่ออันแรกที่คิดไว้นะ ต้นเนื้อเรื่องอ่ะผมกับโนตอ่ะทะเลาะกันอะไรสักอย่างนึง หลังจากนั้นเสร็จก็เลยแปลงร่างเป็นชุดนารุโตะ แล้วก็แม่เนี่ยเดินออกมาแล้วก็บอกว่าทะเลาะกันอยู่นั่นอ่ะแม่รำคาญปึ้ง แล้วก็กลายเป็นแบบแสงอุษาออกมาแล้วก็มาเบรกอันนั้นอ่ะคือไอเดียแรกในการทำแต่ว่าตอนที่ไปลำปางจริงๆอ่ะคิดไม่ออกว่าจะให้ทะเลาะเรื่องอะไรกันดีอะไรเงี้ยแล้วก็ท้ายที่สุดก็เลยว่าอ่ะ
ตีกันเลยไม่ต้องมีสาเหตุ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวกลับลำปางด้วยเวลามันน้อยมากมีเวลา
เตรียมตัวกลับกรุงเทพ
ใช่มีเวลาอยู่แค่เนี้ย2 ชั่วโมงจะถ่ายยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็
แล้วคือกรุงเทพไม่มี location แบบนี้แน่นอน
มันก็อาจจะมีแหละแต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่แถวบ้านเราไง
จริงเหรอ
มีหลายช็อตที่แบบว่าด้นสดกันตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆช็อตที่ออกมามันก็ดีกว่าที่คิดแล้วกันกลับมาแล้วทำ CG เหนื่อยก็จะเป็นช็อตที่วิ่งตามกันมาดันตัวเธอออกตอนแรกมันวิ่งมาคู่กันก็แล้วก็เลยแยกให้แบบว่าเป็นตัวผมวิ่งมาก่อนแล้วก็ตัวโน้ตวิ่งตามก็ช็อตนั้นก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าดันมีเงาโน้ตพาดอยู่ตรงขาตอนนั้นไม่ได้คิดไงก็ได้ครับก็เป็นเบื้องหลังคลิปนารุโตะนะครับผม2 ชั่วโมง ที่ถ่ายตัดออกมาเหลือยังไม่ถึงนาทีเลยหวังว่าจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้า